สวัสดีทุกคนนะจ๊ะวันนี้จะมารีวิวหมวก เตรียมพร้อมจ้ะ เตรียมพร้อมยังไง เพราะว่ากาฟินแลนด์มันร้อนมากจ้ะออกก็เลย ซื้อหมวกมาจากเมืองไทยในใน Shopee นะจ๊ะเขาจะมีไอ ที่หายใจด้วยจ้ะมันตอบโจทย์ได้ดี วันนี้ก็จะผมจะดีนิดหน่อยเพราะว่า อ่าจะมีไอประธานาธิบดีจะมาเนาะด้านหลังก็จะเป็นโบแบบนี้เลยจ้ะ ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้เป็นพัดลม มันก็จะปรับระดับได้ มันจะเสียงดังหน่อยหนึ่งเลยจ้ะ เราจะเอาแรงซุด กระเป๋า เย็นจ้ะ เย็นสบายจ้ะ เวลาใส่ก็ไม่ยากจ้ะ นี่จ้ะ แล้วก็ปิด คุ้มหนาแล้วก็มีปล่องหายใจยังไงจ้ะ มันก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าตรงนี้ล็อกไม่ค่อยดี เหมือนมันไอ้นั่นจ้ะ ที่ล็อกมันไม่ดีเนาะ เอื้อมมือไปปิด นี่ เห็นไหม โอเคไหมเนี่ย แต่ที่เนี้ย คนกลัวดำก็โอเคนะ เพราะมันปิดมด แล้วก็มีอากาศหายใจอยู่ตรงเนี้ย แล้วทีเนี้ยออก็ เป็นคนที่ไม่ชอบปิด อ้อก็อยู่ระดับนี้ <laughs> มันทำได้หลายอย่างเลยจ้ะ โอเคไหม เดี๋ยวมาดูการทำงานกันว่า ทำงานยังไง ถอนหญ้า แต่ว่ายังไม่อยู่ในโรงพักเลยจ้ะ อยู่ข้างนอก มันก็อากาศเย็นหน่อย ถ้าอยู่ข้างในก็ พัดลมช่วยได้จ้ะ หิวมาจากบ้านเองจ้ะ ซื้อใน Shopee เลยจ้ะ ถ้าใครอยากได้ก็ตามลิงก์เลยจ้ะ เดี๋ยวไปดูการทำงานกันจ้ะ
หลังจากทาบกิ่งเสร็จก็จะเป็นถึงเวลาถอนหญ้าจ้ะ อ้อก็จะเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมเลยจ้ะ ทั้งเบาะนั่งเกาหลี ทั้งหมวกจ้ะ ฝรั่งเขาก็จะหัวเราะอ้ออยู่แล้วจ้ะว่า อะไรของแกนักหนา ฝรั่งเขามีแต่ว่าอยากร้อนจ้ะ คนไทยนี่กลัวดำเพราะว่า <laughs> แดดก็นี่ ถามว่าร้อนไหมร้อนมากจ้ะ ถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราก็ประมาณประมาณเอ่อ ตอนวันเนี้ยยี่สิบเก้าองศาเนาะ ถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราประมาณสามสิบห้าองศาจ้ะ เพราะว่ากันเนี้ยมันจะร้อนแรงนะจ๊ะ แล้วแดดมันก็จะแสบผิวมากกว่าบ้านเรา ก็จะเต็มหาอุปกรณ์จ้ะ ถึงจะอยู่ข้างนอกก็ อากาศก็ร้อนคือกันจ้ะ ถ้าเขาลงพักปุ๊บ นู่นแหละจ้ะ สี่สิบ สี่สิบห้าองศานั่นแหละจ้ะ การถอนหญ้าก็ไม่ได้ยากจ้ะสำหรับอ้อเนาะ ถอนไปเรื่อยๆ ก็พักไปในตัวจ้ะ แต่คนฝรั่งเขาไม่ เขาไม่ทนจ้ะ เพราะว่าเป็นเขาถือว่าเป็นงานหนักของเขาเนาะ แต่สำหรับอ้อน่ะโคตรชิวๆจ้ะ เขาก็มีเพื่อนร่วมงานจ้ะแต่เขาไปอยู่ในร่องอื่นอ้อก็ทำคนเดียว สบายจ้ะอ้อก็ไม่อยากทำงานร่วมกับใครแล้วจ้ะ เห็นคัดหูคัดลูกตา เขาก็ไม่ได้ขยันเหมือนเองน่ะ อ้อก็ทำของอ้อไปเรื่อยๆจ้ะ ถึงเวลาเบรกก็เบรก ถึงเวลาทำงานก็ทำงานก็พักไปในตัว เหนื่อยก็นั่งพักไปในตัวนี่แหละจ้ะ ไม่ได้ว่าไปนั่งเล่นเนี่ยจ้ะนั่งพักแบบมองซ้ายมองขวา ไปเรื่อยๆจ้ะหัวหน้าก็ปล่อยไปนี่แหละจ้ะแกก็ไม่ค่อยมาดูแล้วจ้ะ เพราะว่าถ้าสั่งงานเสร็จแล้วแกก็ไปจ้ะอ้อก็ทำหน้าที่ของอ้อจน อ่าหมดเวลา อ้อก็กลับบ้านจ้ะ งานก็สบายๆแบบนี้จ้ะอ้อก็ชอบเนาะ พัดลมมันก็ปรับระดับได้หลายระดับจ้ะจะเอาแรงมากแรงน้อย แต่ว่า เสียงมันดังเด้อจ้ะ ถ้าเมืองไทยอ้อว่าคงจะดีเนาะคลิปนี้ก็ขอลากันเลยเด้อจ้ะบ๊ายบาย